โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมโอ๊ตนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็ <coughs> ขอพูดเกี่ยวกับคอนเทนต์หน่อยกันนะครับผม ก็สำหรับ Honkai Star Rail ใน ไอ ดี แรกนะครับผมที่เอาลงคลิปไป นะฮะแล้วก็นานละสักพักละ เมื่อราวๆแปด แปดเก้าวันก่อนนะครับ ก็อันนั้นเป็น ไอ ดี แรกนะครับ ก็จะทำการเกี่ยวกับสุ่มกาชา แล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วน ไอ ดี นี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ห้ามอัพตัวละครห้าดาว จนกว่าจะอัพตัวละครสี่ดาวประเภทเดียวกันนะฮะก็คือ ตัวละครสี่ดาวจะต้องอัพให้ถึงแปดสิบก่อนแล้วค่อยไปอัพตัวละครห้าดาวที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ต้านเหิงสี่ดาวนะครับ กับท่านนายพล เปเซียวนะฮะเป็นธาตุลมเหมือนกันล่าสังหารเหมือนกันนะฮะต้องอัพเปเซียต้องอัพของจิ้งหยวนก่อน ไม่ใช่นะฮะก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ต้านเหินนะฮะก็ต้องอัพ ต้านเหินก่อนนะฮะอย่างเช่นเนี่ย ต้านเหินเป็นธาตุลมถาดร่างสังหารครับต้องอัพให้ถึงเลเวลแปดสิบก่อนนะครับถึงจะไปอัพตัวละครอย่าง ห้าดาว ถึง ห้าดาวประเภทเดียวกันนะสมมติอันนี้เป็นประเภทเดียวกันคือ ประเภทเดียวกันต้องถึง เลเวล max ก่อนนะครับแล้วก็แล้วค่อยไปอัพตัวละครห้าดาวเนื่องจากสี่ดาวไปห้าดาวนะฮะ เอาละเอาละครับผมขอพูดถึงตู้กาชานะครับคือตู้กาชาสามารถสุ่มได้เรื่อยๆนะฮะแต่จะอัพไม่ได้จนกว่าจะอัพสี่ดาว ยกเว้น ตู้ถาวรนะครับตู้ถาวรผมสามารถ สุ่มมาแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับแล้วก็อัพได้นะเพราะว่า ผมต้องการตัวละครห้าดาวไปแบกด้วยนะครับแต่ก็เอาแค่ตัวละครห้าดาวในตู้ถาวรเท่านั้นนะฮะที่อัพได้เล่นได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องอัพตัวสี่ดาว ส่วนตู้ที่มาแบบเป็นแพทๆไปแพท สองจุดห้า สองจุดหก อะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยจะอัพ จะอัพไม่ได้จนกว่าสี่ดาวจะอัพเนาะก็โอเคตามความเข้าใจเนาะส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็จะเล่นไปเรื่อยๆ นะฮะแต่ก็จะอัดแบบไม่มีเสียงนะจะเอาไปนั่งพากย์เองนะฮะโอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่มาอธิบายเกี่ยวกับ คอนเทนต์ของ ช่องของ ไอ ดี นี้นิดนึงนะฮะส่วนอีกช่องก็ตามที่พูดไปครับไปสุ่มกาชาแล้วก็เล่นกิจกรรมไปนะฮะแต่ก็ คงไม่ได้อะไรมากเพราะเน็ตไม่ดีนะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครชอบมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม